วันนี้เราจะพาไปวัดวัดหนึ่ง ซึ่งอยู่ในจังหวัดนครปฐมนั่นก็คือวัดพะเนียงแตกนั่นเองครับ จะเป็นยังไงนั้นไปดูกันเลยครับ สวัสดีครับทุกคนครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการมูหน่อยไหมครับ EP ที่ 2 วันนี้เราอยู่กันที่วัดดังนะครับที่มีพระเกจิชื่อดังอย่างหลวงพ่อทาครับนั่นคือวัดพะเนียงแตกครับ ซึ่งวันนี้เรามาวัดนี้จนได้นะครับผมเดี๋ยวเราไปไหว้หลวงพ่อทาองค์ใหญ่กันนะครับ ไปกันเลย องค์นี้ก็คือหลวงพ่อทาองค์ใหญ่นะครับผม สำหรับอันนี้ที่เห็นเป็นปลาร้านี่คือของแก้บนสำหรับหลวงพ่อทานะครับผม ซึ่งคนเนี่ยนิยมนำ ปลาร้ามาแก้บนหลวงพ่อทานะครับผมหากบนบานแล้วสมหวังนะครับ คนจะนิยมนำปลาร้ามา แก้บนหลวงพ่อทากันนะครับ อันนี้ก็คือแคนนะครับซึ่งเป็นเครื่องดนตรีไทยในภาคอีสานนะครับผม นะครับ ผมไม่รู้ว่าทำไมเขาถึงต้องเอามาแก้บนกันนะครับ แล้วก็มีนางรำที่อยู่บนศาลพระภูมินะ โอเค เดี๋ยวเราไปไหว้กันเลยครับ วัดพะเนียงแตกตั้งอยู่ที่อำเภอนครชัยศรี ตำบลนครชัยศรี จังหวัดนครปฐม ตั้งอยู่ใกล้แม่น้ำนครชัยศรีหรือแม่น้ำท่าจีน เป็นวัดเก่าแก่ที่มีชื่อเสียงด้านพุทธศิลป์และความศักดิ์สิทธิ์ วัดพะเนียงแตกมีอายุเก่าแก่กว่า 200 ปี สันนิษฐานว่าสร้างขึ้นในช่วงปลายกรุงศรีอยุธยา หรือช่วงรัตนโกสินทร์ตอนต้น คุณผู้ชมครับ หลวงพ่อทาวัดพะเนียงแตก มีชื่อเสียงโด่งดังด้าน การเป็นพระนักปฏิบัติที่มีพลังจิตแก่กล้า และมีชื่อเสียงด้านคงกระพันชาตรี รวมถึงวัตถุมงคลของท่านที่มีความศักดิ์สิทธิ์ และได้รับการกล่าวขานเรื่องความขลังครับ นี่นะครับหลวงพ่อทาที่ใหญ่ที่สุดนะครับนี่คือแลนด์มาร์คใหม่แห่งจังหวัดนครปฐมนะครับผม นั่นคือ วัดพะเนียงแตกนะครับผมซึ่งอยู่ริมแม่น้ำนครชัยศรีครับถ่ายไปก็ไม่เห็นแม่น้ำนะครับ นะครับไปอีกจุดที่บูชาดอกไม้ธูปเทียนกันนะครับ อันนี้ก็จะเป็น พระพุทธรูปองค์จำลองนะครับ ผมก็จะมีพระนอนนะครับ แล้วก็มี พระพุทธรูปปางประจำวันเกิด แล้วก็มีพระพุทธชินราชนะครับ ซึ่งอยู่ ที่ทำแบบมาจากวัด พระพุทธชินราชที่จังหวัดพิษณุโลกนะครับ นี่อันนี้คือดอกไม้ธูปเทียนนะครับ ส่วนตรงนี้ก็คือประทัดนะครับ อันนี้ก็จะเป็นแคนผมขอเรียกแคนได้ไหมเนี่ย ไม่ได้หรอกไม่ได้หรอก อันนี้ก็จะเป็นอะไรเนี่ย อ๋อปลาร้า ต้องใส่ให้เหมือนเดิมครับ อันนี้เป็นประทัดนะครับผมไว้สำหรับคนที่เขามาบนบานศาลกล่าวแล้วเขาสมหวังเขาไม่รู้เขาบนบานเรื่องอะไรนะครับ เขาเลยทำให้สมหวังก็เลยทำให้ คนก็เลยมาแก้บนนะครับ โอเค เราไปจุดต่อไปกันเลยครับ เราจะเตรียมนะครับได้เลขอะไร เปิดออกมา ได้11ครับผม นี่ครับ11จะได้อะไรเป็นไงครับ โอเคครับ ขอให้ถูกหวยในวันที่ 16 มิถุนายนนี้ครับ ขอให้ผมนะครับถูกหวย ผมอยากถูกหวยมากนะครับ โอเค ไปแล้วครับ เดี๋ยวไปเจอกันที่ต่อไป อันนี้ครับก็คือหลวงพ่อทาองค์จำลองแล้วก็รวมถึง พระเจ้าอาวาสนะครับ วัดพะเนียงแตกทั้งหลายองค์นะครับ ที่มรณภาพไปแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปขอนี่ครับธูปเทียนทองกันเลยครับผม เราจะปิดทองกันเลยนะครับ เราได้ธูปเทียนทองมาแล้วครับ เดี๋ยวเราไปกราบไหว้กันเลย ท่านผู้ชมครับ ข้างในก็จะเป็นหลวงพ่อศักดิ์สิทธิ์องค์นี้ก็คือหลวงพ่อทาองค์จำลองครับ เดี๋ยวเรามากราบกันนะครับ นี่ก็คือพ่อปู่ฤาษีนะครับ ในถ้ำนะครับ คือลอดใต้มณฑปนะครับ หลวงพ่อสำเร็จแล้วก็หลวงพ่อทาจำลองนะครับ อันนี้ก็จะเป็นของแก้บนนะครับ อันนี้ได้พูดไปแล้วนะครับ ก็คือของแก้บนหลวงพ่อทา นะครับผมมีแคนนะฮะที่เป็นเครื่องดนตรีในภาคอีสานนะครับ อันนี้ก็คือน้ำมนต์หลวงพ่อทาไม่รู้ว่าน้ำมนต์ดื่มหรือน้ำมนต์10 บาทนะครับ อันนี้เป็นวัตถุมงคลครับ อันนี้ก็คือมอบเป็นที่ระลึกนะครับก็เป็นสิริมงคลสร้างหลวงพ่อทาองค์ใหญ่ อันนี้ราคาอยู่ที่ 1,200 บาทนะครับ อันนี้จะเป็น กุมารกวักนะครับ ราคาอยู่ที่899 บาทนะครับ อันนี้คือพญาครุฑ นะครับ อยู่ที่ราคาก็999 บาทนะครับ อันนี้อยู่ที่ราคา 4,999 บาทครับ แล้วก็อันนี้คือหลวงพ่อสำเร็จนะครับ น่าจะหลวงพ่อสำเร็จแหละ999 บาทนะครับ อันนี้คือรูปถ่ายครับ รูปถ่าย999 บาทอ๋อ399 บาทผู้ผิดนะครับ อันนี้ก็จะเป็นพระพุทธรูปต่างๆนะครับ แล้วก็มี พระศิวลีครับ แล้วก็มีหลวงพ่อทานะครับ หลายรูปแบบนะครับ แล้วก็มี อะไร น้ำมัน มีน้ำมันนะครับผม50 บาทนะครับ ก็มีผ้ายันนะครับ ราคาอยู่ที่ อันนี้พระศิวลีอยู่ที่999 บาทครับ เกือบพันอยู่นะครับ แล้วก็ นี่ครับ อันนี้ก็จะเป็นวัตถุมงคลนะครับ วัตถุมงคลราคาก็ไม่น่าแพงเท่าไหร่นะครับ 99 บาทนะครับ อันนี้เป็นสีผึ้งนะครับผม อันนี้ราคา 99 บาทนะครับ อันนี้ราคา 199 บาทนะครับ อันนี้ 199 บาทนะครับ โอ้โหนะครับ มีหลายราคานะครับผมก็ ใครที่มาก็มาดูได้ครับมาส่องได้นะครับผม นี่ครับ แล้วก็มี นี่นะครับมหา อมตะพระคณาจารย์แห่งกรุงสยามนะครับ พระเกจิชื่อดังระดับประเทศนะครับ วันนี้ขอลาไปก่อนด้วย นะครับวัตถุมงคลครับวันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ